นักแต่งเพลงอีกท่านหนึ่ง ที่ผมให้ความนับถือและศรัทธา ชื่อของท่านก็คือ ครูมงคลอมาตยกุลครับ ผมได้ใกล้ชิดกับท่านในสมัยที่บริษัทอัศวิน ของเสด็จพระองค์ชายใหญ่ เริ่มทำแผ่นเสียงขายนะฮะ เพราะครูมงคลท่านชอบให้คุม การบันทึกเสียง ของเพลงที่ท่านแต่ง และให้ผมร้องครับ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงรักมีทั้งสมหวังผิดหวัง ครับ ก่อนที่จะบันทึกเสียงท่านมักจะมากระซิบกับให้กำลังใจผมว่า ร้องให้ซึ้ง ร้องให้ได้อารมณ์ ร้องแบบชริน ก็ วันนี้ผมจะพยายามร้องให้ได้ร้องแบบที่ครูสอน เพลงนี้ครับ เพลงรักแท้ครับ ขอรักเธอรักเธอคนเดียวหญิงใดไม่เคยข้องเกี่ยวรักน้องคนเดียวพี่ขอสัญญา เอาเกียรติประกันไม่ขอสาบานไม่อ้างดินฟ้า ไม่ทวนเทพไทยเทวาขอเอาสัจจาเป็นหลักประกัน ขอรักเธอรักเธอจนตายไม่เคยล่วงเกินหรือนายขอรักจนตายไม่คลายสัมพันธ์ ตลอดเวลาต่างถือสัจจาไม่เคยแปรผัน เราสองต่างเห็นใจกันรักแท้ผูกพันรักมั่นนานปี แม่อยากจะกอดอยากจะจูบลูบไล้ ต้องยับยั้งใจไว้ ไม่ยอมให้น้องมีราคี อดใจไว้ก่อนจนวันวิวาห์เถิดนะคนดี ขอสงวนศักดิ์ศรีตามประเพณีโบราณนานมา ขอ ให้ใจรักเป็นพยาน มิมีราคีพ้องผ่านทั้งสองดวงมานมันในสงคราม พี่จะสร้างตัวไม่ขอหวั่นกลัวต่อคำกรา เพียงน้องเชื่อถือวาจานั้นมีคุณค่ายิ่งกว่าสิ่งใด